เอาสั้นก็ไปหาหน้าที่
นะครับผมสำหรับพี่น้องทุกคนนะครับที่ชมกันอยู่สดๆตอนนี้ 5,000 กว่าคนนะครับ ในกลุ่มเปิดนะครับ
ตอนนี้เราไลฟ์กลุ่มเปิด
กลุ่มเปิดครับผมอีกสักหน่อยเราจะเปิดกลุ่มปิดเพื่อที่จะปิดกลุ่มเปิด
ขออนุญาตบอสอีกทีหนึ่งทำความเข้าใจกับศิลปินเลยครับ เราตัดอีสานบ้านเฮาออกนะครับเราขึ้นสำเนียงเสนากมาเพราะฉะนั้นหมอลำทุกคนลงไปอยู่ที่นี่นะครับ รอ5 นาทีแล้วก็เพลงโชว์แล้วก็ขึ้นสำเนียงเสนากังวานจบ
สำเนียงเสียงดังกังวาน
หลังจากนั้น แล้วกล้องด้วยนะครับ ครับผมอยู่ตรงนี้
เฮ็ดผมไปเนี่ย อ๋อผู้ใดเฮ็ด อ๋อ
พี่น้องไม่ได้ซื้อมาจากตัวนะครับ
ให้เพิ่นแต่งหน้าให้บอกเมื่อกี้เนี่ย
ครับตอนนี้เข้าสู่เจอกันในกลุ่มปิด
ครับผมเพราะว่า
สวัสดีค่ะ
แล้วจะไปเปิดกลุ่มปิด
แม่ครับพี่น้อง5,000 กว่าคนในตอนนี้
ครับ
ที่ว่าท่านได้ซื้อบัตรจองตั๋ว
ฝ้าวซื้อบัตรเด้อบอกแล้วว่าอย่ามาซื้อมือสุดท้าย
เฟซบุ๊กตัวนี้เด้งอีกแล้วนะครับมันหลายหลายพี่น้องที่บอกว่าไปเฟซสำรองมาแล้วกัน
ครับ
อันคนหลายบ่มีหัวหมองนาง
ทักไปที่เฟซสำรองได้นะครับผู้ใดที่อยากซื้อบัตรจองตั๋วในตอนนี้ยังท่านอยู่
ขอบคุณค่ะ นี่ปันปันกำลังแต่งตัวอยู่นะคะ
ขึ้นไปนะครับ เราก็มีโปรโมชั่นลดพิเศษ
อันนี้ก็อีกหนึ่งโชว์
100 บาท10 ใบ
ฝนมาตกจ้าปักตะไคร่แล้ว
เพื่อนที่ช่วย15 ใบ
รอในกลุ่มแล้วนะคะได้เลย
ขอบคุณครับคิดว่าวันนี้อาจจะแจกเงินขึ้นอีกว่าอะไร
เนี่ย
ไอ้มันหอดเพื่อนของอะไรนะผมมันจะหอด
ว้าว
ดีใจจัง
พญานาคของเรา รอในกลุ่มแล้วแม่
เอาละครับเสื้อ
เข้ากลุ่มหรือยังครับ วันนี้มีเซอร์ไพรส์นะครับ พี่แอนอะเซอร์ไพรส์มาก
ผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับ
เราถือเก้าอี้ไปนั่งตรงนู้นก็ดีนะ มันโล่งดีพี่อันว่า
มันจะได้ยิน
เออ มีเก้าอี้ไหม
แม่
นี่สิ่งที่ดี
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ FC เกาหลีใต้สวัสดีค่ะ
พี่น้องครับ
นี่
ท่าน
สวัสดีค่ะ น้องจมพูค่ะ
สดนะฮะเราจะจับนะครับพรุ่งนี้เป็นต้นไปหมดเวลา18นาฬิกาของการลุ้นทองลุ้นเงินสด้
โอ
แม่ครับ
สวยมากค่ะ
ทองคำ1 สลึง2รางวัลโอ้ เงินสด3,000 บาท1รางวัลกาแฟเสด็จ10
แฝดแอนเองค่ะ
เสื้อสาวน้อย
ไปเปลี่ยนสูทอย่างที่เขาบัตัดออก
ยากระใส10กล่อง
นี่ยังดอก
ยากระด
ไม่บอกแล้ว
ของพิซซ่า
ล่าสุดเขาตัดออกน่ะ เขาตัดโชว์ออกยาย
เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันเนาะ
ครับผม
149 บาท
อย่าลืมซื้อบัตรกันนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัวกันแล้วนะคะ
ลาภอันมากมายนะครับหลายรางวัลทีเดียวเลย
สวยบอ
ชุดเนี่ย
เราไปเจอกันในกลุ่มปิดก็แล้วกัน
เจ้าถึงเลขปะ
หาลูกโจ
ถึงเลขปะ
หาลูกโจ
เป็นว่าเดี๋ยวมันออกตามทะเบียนรถเมล์
ใช่ไหม
คือไปที่เพจเลยนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
ทะเบียนรถ
ไล่ไล่
ซื้อไว้ทุกงวดเลยเหรอ
ตอนนี้คนอยู่ในกลุ่มเอา
มันก็ถือเลขอันนี่ล่ะ53มันอัน
8,800 คนชม
ของแม่น้ำหนึ่งไหม
เหลือเท่าไหร่ถึงหมื่น
เลขผู้ใดอ่ะ
มันรู้ว่าเลขไผแต่ว่ามันเขาในเพจมันอันก็เลยว่าก็เลยเข้าใจว่าเขาอัน
เหลืออยู่1,200ท่านพี่น้องต้องเหมาซอยครับผม
นั่งนี่เลยบอก
คนละสิ
โอ้เขาเจ้านั่งเหรอเนาะ
ทอดไปอื่นผู้ใดจิตใจดีก็ 100 บาท
เนาะ เคียงเขาอ่ะ
100 บาท
ลูกโบค่ะ เหมือนเจ้าสาวพะนะ
สาวของเราเดี๋ยว
อันนี้แดนเซอร์ แดนเซอร์สาวสวยค่ะ
หรือใครคนไหนไม่เข้าใจถ้าทักไปทักผิดทักเน้นๆย้ำๆพอตอนนี้รั่วแอดมินมือหยิบมืองอกมาแล้วครับนะครับหรือท่านโทร
อันนี้พี่กากาค่ะ
1 9 3 9 3 9 1
แดนเซอร์
0 6
อันแดนเซอร์เขาอันยังก่อน
3 9 1 5
เขาอันยังก่อนว่า แดนเซอร์กิติมศักดิ์อะแบบว่ารุ่นเก่าแล้วอ่ะ
ท่านได้เบาท่านได้เบาเนาะ
ฉันเก้าตี
อันนี้ชุดใหม่พี่อ่างเปาค่ะ
ชุดใหม่แต่คนเก่า
ใช่
เก่านี่หมายถึงเดิมหรือว่า
หมายถึงฉันแกล้งตัวเองก่อนไง แกล้งตัวเองเจ็บน้อยกว่า
ใช่ เวลาดูพี่แอนไลฟ์สดรู้สึกเหมือนส่องกระจกเลย คิดไปเอง
เธอแต่ว่าคลิปที่เขาได้ไหมแหมในอัน
เออ
โอ้ก็บางหลายเนาะ
เยอะ
เออนี่เป็นคนอ่านคอมเมนต์
เลขเจ๊ฟองเบียร์
เออ
ขอบคุณพี่ อะไรนี่
อย่ายกมือ
ส่งดาวให้ 1,200 ดวงขอบคุณค่ะ
คนกับคิดคอมเมนต์
พี่อะไรนี่ป๊าดผู้ใดนี่
ใส่อ่ะ
ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก
ให้ดาวเท่าไหร่
ให้ 1,200 ดวง
บาทมาโคตรแก่
ป๊าดไม่ก็เพิ่งมีคนเดียวแล้วก็ส่งขึ้นมาเลย
ขอเป็น
ทุกคนคะเราจะเริ่มเข้ากลุ่มปิดแล้วนะคะ แต่อันนี้เราไลฟ์กลุ่มเปิดอยู่
8,800 คนแล้วค่ะ
อย่าว่า
อันนี้ในกลุ่ม
จริง
ขอบคุณค่ะ อันนี้คุณปู่มาเจิมให้นะคะ วันนี้ก็จะเป็น
ไพสีเมาบัตรเด้อ10 บาท 1,000 บาท
เออตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะในกลุ่ม 8,000
8,800
จริงเหรอ
เหลืออีกพันกว่าบาทพันกว่าคน
พันกว่าบาท เหลือพันกว่าบาท
ยังไงพรุ่งนี้ถ้าไม่ถึงวันนี้ก็ถึงพรุ่งนี้
แสดงเป็นยังบ่ลูกค่ะบ่บอกค่ะมื้อนี้
นี่ละ ตีบ่ได้ในไรซื้อ
แสดงเป็นเจ้าแม่สองนั่ง
แต่แม่นาคี
ขอบคุณพี่ปา ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ทุกคนกำลังรอเตรียมความพร้อมอยู่นะคะ
เอา
วันนี้คน <laughs> คือแบบสมาชิกแบบนักแสดงเยอะมากทุกคน อ๋อพี่หยกขอบคุณพี่หยกนะคะ ขอบคุณพี่เจษดาด้วยให้ดาว100ดวง สวัสดี 1,700 คนนะคะ ก็เจ้าสี่แล้วขั้นใส่สุดงามๆมาไหลก็คือ1,700เด้ขั้นแบบแต่งตัวธรรมดาก็คือแบบว่าประมาณ800
อันนี้เฉยใน YouTube บอก
อันนี้ในเพจค่ะแอนไลฟ์ในเพจแอนจะส่วนมากจะไลฟ์ในเพจ
แอนอรดีน่ารักขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ชมนะคะ
ขอบคุณพี่อุนอินนะส่งดาวให้100ดวงเจ้าต้องอยู่หนาหาไม่เยเอ
นี่เอเหรอ
เหมือนพี่แอนอรดีเลยค่ะ บัตรเท่าไหร่นะ
149 บาท
149 บาทดูได้2วันนะพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโชว์
แต่เหมา10 ใบคือ1,000
จริงเหรอเหมา10 ใบเหมา10 ใบตกใบละ100เตี๋ยเอาขึ้นเลิศเถอะ รอในกลุ่มปิดเด้อได้เลยค่ะวันนี้โชว์เราอลังการมาก เมื่อจากการแต่งตัวของเจ้าแม่ล้วน อันนี้เป็นคนแต่งชุดให้เราค่ะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ไม่ค่อยสวย
บ่สวยอีหลีบางแน่
อันนี้ชายแท้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่ามาขับหลวมหลาย
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องแอนน้องต้นอ๋อที่ใส่หรอน้องต้น
เอาหัวก็ขึ้นเกลือเลย
อันบ่แมนจ้า
ว้าวคือเจอกันเจอ
ขอบคุณพี่ด่วนเป๋ด้วยนะคะส่งดาวให้
ฟ้าคนบางหมื่นหนึ่ง
สวัสดีพี่โยชิด้วยนะคะ สวัสดี 180,000 คนค่ะตอนนี้นะคะ
เจ้าก็ว่าประมูลขายผ้าก็อยากซื้อ
เอา
เปิดให้กัดแอนอรดีได้ค่ะ
ผู้ที่สิบมาน
คน
องค์ลงใส่ฉันบอก
พรุ่งนี้แอนไปไหนมาคะ
อันนี้เราเปิดขายผ้านะคะผ้าผืนนี้นะคะ ผ้าของเพิ่นแม่ คนน่ะมึงผ้าไหมโหลด คนข้างๆแฝดแอนหรือเปล่า อย่าหว่า
วิฉัน
โอ้ยบอล่ะ
ฉัน
FC จากสปป.ลาวเอาวันนี้เป็นสาวเล่าวด้วยค่ะ
แอนอรดีแอนนาเบล
ฉันหรือเปล่าเอ่ย
ขอบคุณพี่มงคลด้วยนะคะ
แอนตาซินแอนลีน
เขาซื้อบัตรกันที่ไหนบัตรที่
น้องแอนทั้งนั้นนะนี่
แอนนา
แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
แอนลีน
แอนมัม
แอนมัม มีแต่น้องแอน
แม่ด่วนๆเลยนะใครเพราะว่าช่วงนี้แอดมินกับ มัน
มีคนอยู่
ตอนนี้
แมนขั้นนี่ล่ะขั้นมือไหลก็คือมันจะยากจังสิล่ะพี่น้องต้องฝ้าวซื้อไว้โหลด สวัสดีพี่พึ่งน้อย พรุ่งนี้แอนไปไหนมาคะ โชว์อะไรนะอะไรนะคะนาคาอะไรนะคะ นาคาอะไรนะ
สัทธานาคา เอา
สักการะ
ก็ซื้อมาขึ้นกับจะคน
เอา มาอยู่ว่างเดียวกันมั้นี่
นาคีสาม
สวัสดีพี่ลบอรดีจนทรงดาวว่าเป็นทรงดาวว่าเป็น โอนมาไล่นำใจมาตัว ขอให้น้องแอนมาขอบคุณพี่ยูนะคะ พี่นิวมาแต่งหน้าทำผมแล้วก็ไปแล้วไปรับงานต่อ วันนี้อรดีต้องช่วยตัวเอง
พรุ่งนี้พี่แอนไปไหนคะอยู่วันนี้
พรุ่งนี้พี่แอนอยู่นี่นะคะ ขอบคุณนะพี่ลบ อันนี้ข้างหลังก็จะเป็นทีมงานของพี่ตีชัยนรงค์นะคะ และแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ สวัสดีมาดาม มายาด้วยนะคะ บ่ได้พอนะโดนคือสวยขึ้นแท้กับที่หนึ่งแหละเนาะ <laughs> พี่แอนสู้ๆพี่แอนไว้ลายสู้ตายค่ะ42,000แล้วครับขอบคุณค่ะสวัสดี 1,900 คนด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ เอาให้พี่น้องเบิ้ง แอนไม่ค่อยได้ไล่ได้พี่น้องแอนยาก มื้อนี้ไปซื้อชุดนักเรียนนั่นไปร่องกระโปรงแต่อยากอายคนก็ยังอยู่เนาะ
อยู่ใส่
น้องใส่เบอร์อะไรคะพี่วะตี <laughs> อ๋อใส่เองค่ะก็เลยว่าอยู่ร้านนั่นล่ะช่วงสมัย
ช่วงสมัย
ไปซื้อฮอลล์รองเท้านักเรียนพุ่นเนาะจัดเต็มเด้
คนนี้รูบนได้ของนครขอนแก่น
โอ้ ทั้งชุด450 บาท
ไม่ค่อยไปซื้อแต่กระโปรงด้วยเสื้ออะไรแล้ว
ไม่ปอบอกอยู่ว่า
ไม่แต่ว่าซื้อเป็นเซ็ตมันจะถูกกว่าไงพี่ประเด็นอ่ะเออแล้วเขาก็ปักแป๊บเดียว
ปอบอกอยู่ ถ้าทีมงานไปซื้อให้ลดให้ร้านทรงสมัย
เออ ใช่เขามาต่อไอ้นี่แล้วต่อราคาแล้ว
เข้าไปต่อให้แล้ว แต่ว่าชุดคู่อ่ะแพง
สาวหนองคายที่อ้ายนัดเจอที่ริมโขง สวัสดีพี่ตี
สวัสดีครับ
พี่ตีชัยนรงค์ สวัสดี ว้าวเอาคือดำเถอะวะ
ว่าไอแหละ
ว่ามีคนตบมุกเลย สวัสดีพี่ตีชัยนรงค์สวัสดี
สวัสดีครับ
นี่ทุกคนคะฝากด้วยนะคะไลฟ์สดพี่ตีวันที่19 กันยายนที่จะถึงนี้นะคะอย่าลืมซื้อบัตรเพราะเจอกันแน่นอนกับแอนอรดี
ใช่ครับ ใช่ครับตีชลงใช่
พี่ใหม่พัชรีแล้วก็เวียงนฤมลเป็นการรวมตัวกันครั้งแรกวัน
ครั้งแรกบนในไลฟ์ของพี่ตี
ใช่ไลฟ์ของพี่ตี EP เท่าไหร่แล้วนี่
จริงๆเป็น EP ที่8แล้วครับ
วู้
แต่ว่าห่างหายไปนานมากกับ EP ที่7 7 7ไม่ใช่7ธรรมดานะมี 7.1.2 นะ
อ๋อ
ถ้านับตามครั้งก็คือ
ยกฉาก
บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัด
กับ 10ครั้งนี้เป็นครั้งที่10 พอดี
สื่อโฆษณาสื่อมีเดียวิ่งได้มาตรฐานทีมงานผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ เดี๋ยว ซื้อ ติดตามได้ท
ร่วมี่กับปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ
เพจมี เพจ รายละเอียดการซื้อบัตร
ปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำลังเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
การซื้อบัตรนะครับ ไปกดที่หน้าเพจของตีชัยรงค์ก็ได้ครับเพราะว่า
อ่า
เครื่องดื่มโสมเกาหลีตังทูจัก
มีโพสต์ไว้อยู่แล้ว ผมแปะลิงก์ของแอดมินไว้ครับ
นึกถึงโสมต้องโสมเกาหลี
ครับผม
หรือ
ตังทูจัก
ลิงก์ Facebook ของแอดมินแล้วคลิกไปที่ลิงก์ Facebook แล้วก็ทักไปหาแอดมินได้เลยครับ
สารสกัดจากโสมเกาหลีและน้ำผึ้งโสมน้ำมันโสมโอทีโสมโอที
อย่าลืมซื้อบัตรเดี๋ยวแอนจะมาไลฟ์อีกรอบนึงกับพี่
ชีวิตโอเลย
ใช่
ตีตอนที่แบบเสียงไม่ดังอะเนาะ
ลีโอโซดารวมกันมากว่า
เตรียมชุดสวยๆไว้ให้น้องแอนเยอะเลยครับ
ดื่มชนฉลองน้ำปลาแท้ตาคนแต่ข้น
เดี๋ยวแอนจะมาไลฟ์พี่ตีกินข้าวยัง
ทุกหยดได้รสทุกหยดสะอาดเครื่องดื่มคิวริน
ทานแล้วครับเรียบร้อย อ่ะสู้ๆ
ค่ะ
ซีเครื่องดื่มขมิ้นชันสกัดผสมเลมอนดื่มทุกวันล้างพิษทุกวัน
เดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะคะแป๊บนึงนะคะ อันนี้แอนไลฟ์เฉยๆเอาเดี๋ยวให้ดูพระเอกอีกคนหนึ่ง
ผงซักฟอกสามเกลอแก่
สวัสดีครับ
แอดดี้ทันเดอ
คุ้มค่า
สวัสดีแฟนคลับพี่แอนนะครับ
ร์ ค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนคลับพี่แอนด้วย
เดี๋ยวอันนี้จะเจอกันในลำเพลินสตอรี่เอ้ยลำเพลินอีหยังเกาะ อยู่ในละครน่ะอยู่ในละคร
มนรักลำเพลิน
มนต์รักลำเพลิน
เข้าทองบทหลายจนเข้าจะรวดกันบ่
จังหวัดซื้ออีหยัง เดี๋ยวเจอกันกับน้องแอดดี้นะคะขอบคุณค่ะ
พวกเราพระคุณครั้งนี้สาวน้อยไม่ข
ตีเดี๋ยวนี้ไม่ร้องไห้แล้วใช่ไหมแม่ชอบมากพอนะ
<laughs> ไม่ร้องแล้วครับ
รักดีเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ไว้เจอกัน
เจอกัน ที่19
เตรียมโชว์ปังๆไว้ให้น้องแอน แล้วก็ทั้งสามสาวนะครับ แต่ละสาวเนี่ยโชว์คนละแบบกันเลย
เดี๋ยวใครอยากทราบรายละเอียดการซื้อบัตรนะทักมาที่เพจแอนก็ได้นะคะเดี๋ยวแอนจะส่งลิงก์ไปให้นะคะ
ได้ครับ
รีบซื้อเพราะว่าซื้อก่อนก็ได้เข้าไปก่อนไปรอก่อนจะได้ไม่ต้องมาแบบอันนี้เนาะ
ได้ครับ
ต้องมาอยู่ยาก มันเป็นกลุ่มปิดนะคะพี่กลุ่มปิดค่ะ ไลฟ์สดนะคะวันนี้ไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดค่ะไลฟ์สด
แดนเซอร์ส่งเสียงกรี๊ด
น้องเอ
นี่คือช่วงใหม่นะครับในการชมลำเพลินออนไลน์นะครับคืนนี้
รักแอนดี้ น้องปาย
ทุกคนแต่ร้องไปเขาเลยครับผม
ตามอรีไปทุกที่จ้าขอบอกขอบคุณนะคะสวัสดีน้องโกกิด้วย ขอบคุณนะคะรักแอนดี้พูดอะ ขอบคุณนะคะ
ถ้าลงก็สิพอเจอบอก
ใส่รองเท้าดีไหมใส่รองเท้าก็ได้เนาะ
ได้แล้วแต่
เขาก็บอกว่าใส่มันจะสวยกว่า
เออแม่
แต่ว่าไม่มีคู่เตี้ยเลย รอในกลุ่มพี่ตีแล้วขอบคุณค่ะพี่เก๋ พี่พรก็อยู่แม่พรก็มาค่ะ ไม่รู้อ่ะ เซ็ง ขอบคุณพี่ทันชนกด้วยนะคะ แม่ยายนิวมาแต่งหน้าให้แล้วมีงานต่อ
นี่เป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับรับรองเติม
ยินดีสู่ต้อนรับสู่ครอบครัวแอนอดีค่ะขอบคุณนะคะ 2,000 คน
ภาคสอง เราจะมีอะไรมอบให้กับ
ขอบคุณดาว
แฟนเพลงมอบความสุขพี่น้องทุกท่าน
2,025 ดวงด้วยค่ะ
คุณสาธุสาธุ
ตอนนี้เราเริ่มไลฟ์กลุ่มปิดแล้วนะคะ
พี่น้องรอกันได้เลยครับหน้าเวทีตอนนี้
คือ ออกไปซื้อบัตรยังทันนะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตนะคะไปเตรียมตัวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว เจอกันในโชว์วันนี้ค่ะ ไอ้เบิ้งเต็มไอ้เบิ้งแบบเต็มโต เจอกันนะคะ